คิดอย่างไรกับนิด้าโพลครับที่พรรคประชาชนขึ้นเป็นอันดับหนึ่งครั้งแรกแล้วก็ตัว เองด้วยครับ
ก็ก่อนอื่นขอขอบคุณประชาชนที่สะท้อนเสียงคะแนนนิยมออกมาทางผลโพลนะครับแต่ยังไงก็ตามเนี่ยผลโพลมีขึ้นมีลงเสมอ ผลโพลขึ้นเมื่อไหร่นะครับเราก็ต้องไม่หลงนะครับถ้าลงเมื่อไหร่เราก็ต้องไม่ท้อนะครับที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ถึงแม้ผลโพลเรานะครับยังสะท้อนออกมาว่าเรายังไม่ได้ขึ้นมาเป็นพรรคการเมืองอันดับหนึ่งเนี่ยแต่เราก็ไม่เสียสมาธินะครับยังคงมุ่งมั่นตั้งใจทำงานนะในการผลักดันการแก้ไขปัญหาต่างๆอย่างเช่นในเรื่องของการแก้ไขปัญหาไฟฟ้าแพงนะครับที่ล่าสุดก็ส่งผลทำให้เกิดการชะลอการรับซื้อไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียน 3,600 เมกะวัตต์ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้เราได้รับคะแนนความนิยมมากขึ้นในอนาคตเองนะครับที่จะทำให้เราเองเนี่ยไม่ได้หลงกับผลโพลที่ขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งเรามีการตั้งปณิธานประชาชน 2568 นะครับถึง 9 ด้านที่จะผลักดันประเด็นต่างๆชุดกฎหมายในการเปลี่ยนประเทศนะครับก็ฝากพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับสนับสนุนพรรคประชาชนต่อไปแล้วก็จะมุ่งมั่นตั้งใจทำงานเพื่อประชาชนต่อไปในอนาคตครับ